อะไรคือแก่นสารในตัวคน ในตัวคนเรานี้ อะไรคือแก่นสาร อะไรคือคุณค่า จะสังเกตว่าพูดถึงสัดส่วนของร่างกายนี้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่นั่น ดูเหมือนร่างกายจะมีคุณค่า เพราะว่าเราจะเรียกหาคนที่มีชีวิตอยู่มาบำเพ็ญประโยชน์หรือว่าใช้การต่างๆได้ แต่ถ้าว่าไม่มีชีวิตแล้ว ร่างกายของคนเรานั่น ดูเหมือนว่าจะไม่มีคุณค่าอะไรเลย ดูช้างม้าวัวควายนะ บางอย่างนั่นยังเห็นคุณค่าเอามาใช้ได้ เช่น ช้างเขาก็เอางามาประดับตกแต่งนะควายเขาก็เอาหนังมาไปเป็นหนังกองหนังอะไรก็ดี แต่ร่างกายคนเรานี้นะครับ อ่าปัจจุบันนี้การแพทย์เขาก็ดีขึ้น เขาเอาร่างกายคนเราที่บริจาคร่างกายนะ มาเป็นครูมาเป็นครูใหญ่ ให้นักศึกษาได้ศึกษาทางการแพทย์ หรือบางท่านบริจาคดวงตาบริจาคอวัยวะก็ใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็มีคุณค่านะครับในยุคปัจจุบัน แต่สมัยก่อนนั่นบอกว่า คนเรานั่นนะถ้าเสียชีวิตแล้วไม่มีชีวิตแล้ว คุณค่าของร่างกายนั้นยังน้อยกว่าช้างม้าวัวควาย ซึ่งช้างม้าวัวควายนั่นสามารถเอาหนังมาทำประโยชน์ได้ เอากระดูกมาทำประโยชน์ได้ หรือว่าเอางานะเอาฟันมาทำประโยชน์ได้ต่างๆ แต่เนื้อหนังมังสาของคนนั่นหาทำประโยชน์อะไรได้ไม่ได้เลยนะครับ ถึงก็บอกว่าเมื่อเรามองอย่างนี้เราจะรู้ว่าอ้าวแล้วสาระหรือคุณค่าของคนเราอยู่ตรงไหน อยู่ที่ร่างกายหรืออาจจะอยู่ที่ร่างกายเวลาเหลือแต่ร่างกายร่างกายคนทำไมคนถึงไม่ต้องการ ต้องเอาไปฝังเอาไปเผาล่ะ เพราะฉะนั้น เราคิดกันอีกทีในตัวคนมีอะไรที่เป็นคุณค่า เมื่อยังมีชีวิตอยู่นั่นแน่นอนครับ ในตัวคนนั้นมีจิตใจ มีจิตใจนะครับ จิตใจที่มีน้ำใจ ในจิตใจนั้นก็อาจจะแยกไปอีกนะ บางคนนะเมื่อมีชีวิตอยู่ไม่มีใครต้องการอยากจะเจออยากจะพบอยากจะอยู่ร่วมด้วยเลย อาจจะเป็นคนจิตใจไม่ดีดังที่เขาว่าคน ใจดำหรือจะทำดีนะ คนใจดำหรือจะทำดี นั่นหมายความว่า สาระ ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เอา ไอ้เรื่องที่ไม่ดีจะไม่กล่าว ถึงจะถึงถึงเรื่องที่จิตใจดีนะครับ จิตใจที่ดีคือจิตใจที่ คุณธรรมอยู่ในดวงใจนะครับ คนดีมีธรรมเหมือนมีพระประจำใจ แขวนของขลังไว้ที่ พอไว้ที่คอพอคุ้มได้ แขวนของขลังไว้ที่ใจยิ่งได้ผล มุ่งอบรมบ่มธรรมประจำจนประจำตน จะเป็นมงคลพิเศษพ้นเพศภัยในตัวคนนั้นมีจิตใจนั่นเองเป็นสาระแก่นสารแห่งชีวิต เราจะมาพูดถึงคุณค่าของชีวิต